สวัสดีเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับโมเดลอีกแล้วนะคะ วันนี้เดินจะพาทุกคนไปเที่ยวชมนิวยอร์กด้วย iPhone สิบสอง Pro กัน ที่เดินต้องไปนิวยอร์กเพราะว่าเดินมีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำพาสปอร์ตใหม่ เพราะว่าพาสปอร์ตเดินจะหมดอายุเดือนกุมภาเลยต้องทำต้องไปทำที่นิวยอร์กที่จริงเราสามารถทำได้สองที่ในอเมริกาคือนิวยอร์กแล้วก็ที่วอชิงตันดีซีแต่ด้วยความที่เดินอยู่บอสตันแล้วนิวยอร์กมันใกล้ก็เลยไปทำที่นิวยอร์กดีกว่า แล้วเวลาเพื่อนๆทำตอนช่วงโควิดนี้เพื่อนๆต้องจองคิวก่อน ปกติก็คือไม่ต้องจองคิวสามารถ walk in ได้ เดินก็ได้จองล่วงหน้าไปหนึ่งเดือนกว่า กว่าจะถึงคิวเดินก็เป็นวันนี้พอดี เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยนะเพื่อนๆ ไปกันเลยวู้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินต้องเดินทางไปนิวยอร์กก็เตรียมอุปกรณ์เยอะแยะเลยอย่างมีพาสปอร์ตแล้วก็พวกกล้องต่างๆ แล้วก็เอาเอาเกมไปเล่นด้วย บวกกับเดินเอากล้องไปอีก แล้วก็หูฟังเอาไว้เล่นกับ Nintendo Switch แล้วก็ ที่ชาร์จของกล้อง ชาร์จแบตของกล้อง และ เอ่อเอา หน้ากากไปเปลี่ยนด้วยแล้วก็ อ่า ตัว wet wipe เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เช็ดแล้วที่มันมีแบคทีเรียฆ่าเชื้อ แล้วก็หมดละ เป็นสิ่งที่เดินเตรียมแต่ก็เออจะเอาคอมพิวเตอร์ไปด้วย คิดว่า <laughs> น่าจะหนักพอสมควรแต่ไม่ได้ไปค้างนะ ไปวันเดียวกลับแต่เอาไปเยอะแยะเลย กะว่า เป็นเพราะว่าเราเดินน่ะเดินทางโดยรถไฟก็อาจจะใช้เวลานานประมาณสี่ชั่วโมง คงเบื่อก็เลยเอาอุปกรณ์ไป เล่นเกมแล้วก็บวกกับทำงานด้วย หวังว่าจะ ไม่น่าเบื่อนะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าก่อนที่จะออกเดินทาง
ตอนนี้ก็กำลังรอ Uber กำลังจะไปเอ่อ South Station เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟที่ Amtrak ก็เดี๋ยวจะ เจอกันเลยนะ ที่ Amtrak บ๊ายบาย
โอเค ทุกคนตอนนี้เดินขอเปลี่ยนเป็นภาคนะคะ เพราะว่าเดินเพิ่งตื่นนอนคงพูดไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เดินอยู่หน้า ตารางรถไฟว่าจะล้อที่จะขึ้นเอ่อ Amtrak มันจะขึ้นตารางขึ้นมาอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น เดินต้องไปหาที่นั่งรอก่อน
กำลังรอรถไฟแล้วง่วงมาก ง่วงสุดๆนะ
แล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เดินขึ้นรถไฟแล้วก็เดินขออธิบายเกี่ยวกับการเดินทางไปนิวยอร์กก่อน การเดินทางไปนิวยอร์กมีได้หลายทางก็คือรถไฟ เครื่องบิน หรือจะเป็นรถบัส ซึ่งส่วนตัวเดินเคยเดินทางโดยรถบัสแล้ว ซึ่งราคามันจะถูกกว่ารถไฟ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเดินอยากเอ่อเน้นความปลอดภัยมากกว่า เดินเลยเลือกที่จะไปรถไฟ โดยราคาตั๋วที่เดินจ่ายก็คือจ่ายไปกลับก็ประมาณ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์แต่ราคาต่อเที่ยวก็คือ สามสิบเก้า ดอลลาร์ความเป็นจริงคือช่วงเอ่อไม่ใช่โควิดอะราคามันจะแพงกว่าเยอะเลย เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ราคาเลยถูกลง
ก็ตอนนี้ก็อยู่นิวยอร์กแล้ว แต่อยู่ใน Penn Station กำลังรอ train ที่จะไปสถานทูตไทย ก็หวังว่าจะไปถูกนะ ปกติเวลามานิวยอร์กหลงที ตอนนี้ก็อยู่นิวยอร์กแล้วกำลังมุ่งหน้าไปสถานทูตไทยกำลังเดินอยู่ในนิวยอร์กอยู่ หวังว่าจะเดินไม่นาน ถ้าดูจากใน map ประมาณ หก นาทีถึง เก้า นาที เดี๋ยวไปเจอกันในสถานทูตเลย ตอนนี้ก็อยู่หน้าสถานทูตไทยแล้ว แล้วก็ได้ได้ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วเร็วมากเลยแป๊บเดียว นึกว่าคิวคิวจะเยอะแต่แบบแป๊บเดียวเสร็จ เดี๋ยวเดินจะออกไปเดินเล่นกัน ว่าจะไปข้างนอก หรือหาอะไรกินยังไม่ชัวร์คิดอยู่ ไปดูอีกที
สรุปหาอะไรกิน เพื่อนๆดูเดินกินไปก่อนนะ เพราะว่าเดินหิวมากก่อนที่เดินจะพาเพื่อนๆไปชมเอ่อ The Vessel
ถึงแล้ว The Vessel ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้า กำลังเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยอยู่อเมริกามาตั้งนานเพิ่งจะได้มา เขาทำตั้งนานแล้วแต่แบบว่าไม่ว่างมาสักที ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้า The Vessel แล้ว แต่อาจจะย้อนแสงหน่อย อาจจะเห็นแค่เงา แล้วก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่ ตึกทรงประหลาด แล้วก็จะ มันมีจ่ายค่าเข้าแต่ได้ไม่ได้จ่ายค่าเข้าเล่น เล่นน่ะกดจองอินเทอร์เน็ตเลยได้เข้า free มันต้องเข้าตามเวลาจองไว้ตอนบ่ายสองต้องรอหน่อย ตั้งหนึ่งชั่วโมงมาเร็วเกินไป แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างในกันไว้เจอกัน ตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วกำลังถ่ายรูปอยู่ นี่ก็เป็นข้างล่าง ก่อนขึ้นมา มีหลายบันไดมาก ที่จริงมันมีลิฟต์แต่ต้องจ่ายตังค์ อ๋อเป็นว่าเดินนั่นแหละออกกำลังกาย เดี๋ยวเราพาขึ้นไป ขึ้นยังไม่ถึงชั้นสูงสุดเลย อีกตั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้น
O M G.
เลย เดินต่อไป สู้ เจอกันชั้นบนเลยนะเพื่อนๆ โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ชั้นบนสุดแล้ว ขาสั่นมากต้องหาอะไรพิง เพื่อนไม่เข้าเดินมากลัวความสูง
Uh-oh.
เนี่ยมือสั่นนิดๆเลย เอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงหน้า รวมทั้งหมดน่าจะเป็นแปดชั้นเพราะเห็นเขียนว่า จี แปด นี่นี่วิวทั้งหมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแค่ประมาณนี้นะ เนี่ย กว่าจะขึ้นมาถึง ขาสั่นกลัวไม่กล้าพิงสุดๆ อยากจะถ่ายรูปนะแต่มาคนเดียวถ่าย ถ่ายรูปคนเดียวไม่ได้นอกจากเซลฟี่เซลฟี่ให้ตัวเอง เดี๋ยว เดินว่าจะไปไทม์สแควร์ต่อไม่รู้จะทันไหม เดี๋ยวไปเจอกันไทม์สแควร์ เอาแล้วทุกคนตอนนี้เดินก็อยู่ไทม์สแควร์แล้ว กว่าจะมาถึงจากเอ่อ vessel มาที่นี่ประมาณสิบนาทีได้ ก็ไม่นานมาก แต่ส่วนมากก็ ไม่มีคนเยอะในรถไฟก็ไม่แออัดมาก เพราะว่าคนน่าจะไม่ออกมาช่วงช่วงโควิดเยอะ บรรยากาศไทม์สแควร์มีโซนด้านหลัง ที่จริงเดินมานิวยอร์กหลายรอบแล้ว แต่แบบว่าครั้งนี้มาแบบจำเป็นเพราะว่าต้องมาทำพาสปอร์ต ไม่ได้ค่อยได้อยากจะมาหรอก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกรอบหนึ่งโอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน ก็ตอนนี้กำลังรอรถไฟแอมแทร็กกลับบอสตัน กลับเวลาห้าโมงครึ่งจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าเวลาเท่าไหร่ตรงๆ ประมาณห้าโมงครึ่งเดี๋ยวต้องรอให้เลขแท็กขึ้นแล้วก็ไปรอที่ชานชาลา นั่งรอต่อไป เดินมาทั้งวันแล้ว ขอนั่งพักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในรถไฟเลย
ก็ตอนนี้เดิ้นก็อยู่ในรถไฟแล้วก็กำลังมุ่งหน้ากลับบอสตัน เอาเป็นว่าใช้เวลาสี่ชั่วโมงกลับบอสตัน เจอกันที่บอสตันเลยนะเพื่อนๆ
โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เดินก็กลับมาถึงบ้านแล้วใช้เวลานานมากจากนิวยอร์กกลับมาอ่าบอสตันเป็นเวลาสี่ชั่วโมง แล้วตอนเนี้ยประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที ตอนแรกเดินมาเดินทางโดย Uber ไปไป South Station แล้วก็ใช้ Amtrak ไปนิวยอร์กก็ขาไปก็สี่ชั่วโมงเหมือนกันแต่ตอนขากลับเดินไม่รู้ว่ารถไฟมีปัญหาเดินมันต้องใช้เออเปลี่ยน shuttle bus กลายเป็นว่าใช้เวลานานกว่าเดินตอนขากลับเหนื่อยกว่าจะมาถึง ก็เอาเป็นว่าหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เดินถ่ายคลิป video นิวยอร์กให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็ใช้ iPhone 12 Pro ด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย